ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีและเพื่อนๆ Identity V ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กับวิธีการผ่านด่านของฝันร้ายระดับที่ 4 หรือระดับมายานั่นเองนะครับเนาะ ก็เราไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับเนาะก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับเนาะก็ หลักการของการเล่นนะครับคือ 1 ต้องมีตัวถอด 4 ตัวนะครับแต่คลิปที่เอามาประกอบจะไม่มีตัวถอดมีตัวถอดแค่2ตัวนะครับเนาะแล้วก็ข้อที่2ครับเนาะแม็กต้องเป็นคนจุนะครับเนาะใช่แล้วครับแม็กต้องเป็นคนจุนะครับเนาะห้ามพยายามอย่าให้ hunter ไล่ตัวอื่นนะครับเนาะทางที่ดีให้เอาตาบอดมาแล้วก็ให้ตาบอดเคาะแล้วแม็กวิ่งไปล่อนะครับเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าวิ่งไปล่อแบบเสี่ยงเกินไปนะครับเนาะ อันนี้ อาจจะไม่เป็นไปตามแผนเท่าไหร่นะครับเนาะเดี๋ยวเซตที่ผมแนะนำให้เล่นเดี๋ยวจะเอาไว้ท้ายคลิปอีกทีนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัว เห็นไหมครับว่าบอทเนี่ยมันจะตีดักประมาณ 2-3 รอบแล้วก็ค่อยไถไปนะครับเนาะมันไม่ค่อยกลัวไม้เท่าไหร่นะ โอเคครับเนาะ อันนี้มาเล่นขำๆนะครับเนาะอันนี้มาช่วยคนอื่นแบกมาช่วยคนอื่นเขาขึ้นเนาะ แล้วจังหวะนี้หมอเขาได้ทำการเสกกาครับเนาะสาเหตุที่ให้เอาแม็กมานะครับเนาะพอจวนตัวนะครับให้กดหุ่นนะครับเนาะแต่ไม่ต้องเป็นต้องแบบกดแบบอะไรนะกดแบบเวลาเล่นแบบเจ็ดคนจริงๆนะครับเนาะกดแบบอยากไว้หน่อยนึงอ่ะ แล้วก็พื้นที่หมอกระเบิดนะครับถ้าคุณไม่ได้อยู่ตรงกลางจนเกินไปแบบขอบๆแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยขอบๆที่ผมวิ่งอยู่เนี่ยมันจะไม่เป็นไรนะครับเนาะไม่ต้องห่วงเนาะ เห็นไหมยืนอย่างนี้ระเบิดไม่ตายไม่เจ็บแผลนะครับเนาะ ก็คือมันต้องอยู่ประมาณกลางๆอ่ะเข้าไปลึกเลยในเลยนะครับเนาะ พอจะโจรตัวก็เสกหุ่นทิ้งไว้ครับเนาะ hunter จะทำการตีหุ่นโดยอัตโนมัติซึ่งจะยื้อเวลาหน่อยนะครับเนาะทำให้คนมีโอกาสได้วิ่งหน่อยนะครับเนาะ ก็นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นแล้วก็วนบนบ้านนี้ครับตามวิดีโอเลยนะครับเนาะวนไปเรื่อยๆครับเนาะแล้วก็ทางที่ดีนะครับเนาะการโหนนะครับไม่ควรโหน2ครั้งติดๆกันนะครับเนาะแล้วก็เวลาโหนให้ hunter มันวิ่งขึ้นแบบบันไดจะสุดแล้วแบบนี้ครับเนาะคือวิ่งมาตรงบริเวณตรงเนี้ยเนี่ยวิ่งขึ้นมาสุดๆแบบนี้เราค่อยๆกระโดดเนาะอันนี้ผมพลาดตรงที่โหน2ครั้งติดๆกันนะครับเนาะ มันเลย เสียจังหวะในการวิ่งนะครับเนาะจริงๆคือคุณ ทางที่ดีถ้าคุณกระโดดไปแล้วรอบนึงนะครับอันนี้ฮะนี่เห็นไหมครับผมวิ่งอยู่ในริมผมวิ่งอยู่ในวงเกินไปนะครับต้องวิ่งชิดๆขอบเข้าไว้นะครับเนาะ อันนี้ผม เล่นพลาดตรงที่ผมอาจจะกระโดด2รอบติดเกินไปนะครับเนาะจังหวะนี้ครับเนาะจะเห็นได้ว่าจริงๆมันต้องกระโดดเห็นไหมให้วิ่งขอบรั้วไว้นะครับเนาะจะไม่โดนนะครับเนาะ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับเนาะตรง ต้นพยายามวิ่งประมาณบิดขอบแบบที่ผมทำนะครับคือมันจะใช้ skill พุ่งไปตีไม่ได้นะครับเนาะ พอกระโดดเสร็จครับกระโดดลงมาตรงนี้แล้ววิ่งขึ้นฝั่งโน้นต่อนะครับเนาะจะเป็น step ประมาณนี้แหละครับเนาะ แล้วก็วนไปครับเนาะถ้าเกิดมีที่โหนนะครับเนาะถ้าค่าพลังโหนมาแล้วก็กระโดดเลยก็ได้นะครับแต่นี่ไม่มีเนาะ อันนี้ผมพลาดนะครับเนาะผมพลาดเนาะ มันก็เลยจะไม่ได้วนลูปนานเท่าที่ควรนะจริงๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้หยิบตัวถอด3หยิบตัวถอด4คนถ้าหยิบตัวถอด4คนนะครับผมเริ่มจุกช่วงประมาณนาทีนิดๆเกือบ2นาทีใช่ไหมผมจุกไปเกือบ120วินะครับเนาะประมาณ120วินะครับเนาะ มันเลยเครื่องมันเลยเหมือนจะไม่ทันนะครับเนาะประมาณนั้นเลยเนาะ ก็เลย จริงๆเครื่องมันเหลือ1เครื่องใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนาะจริงๆอะ เซตนี้นะครับเนาะคือถอดอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเนาะก็ถ้าเอาตัวถอด4มาผมว่าจุดทันนะครับเนาะแต่ว่าในคลิปที่อัดมาเนี่ยไม่ได้เอาตัวถอด4มาเนาะก็นี่จะเป็นข้อด้อยนะครับเนาะ ถ่วงประมาณ120วิก็พร้อมจุดได้แล้วนะครับเนาะ วนลูปตามที่ผมแสดงไว้ในคลิปเลยนะครับเนาะข้อควรระวังนะครับก็คือพยายามอย่ากระโดดเกิน2ครั้งนะครับเนาะพวกนี้แค่นั้นแหละเนาะ เช่นวิ่งมากระโดดจากฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามนะครับเนาะกระโดดมา กระโดดโหนมาฝั่งนี้แล้วก็กระโดดลงแล้วก็วิ่งวนกลับไปที่เดิมครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็กระโดดตรงมาแล้วก็ขึ้นตรงบ้านต้นไม้แล้วก็ค่อยกระโดดฝั่งนู้นนะครับเนาะ เนี่ยกระโดดไปครับฟึบฟึบแล้วก็กระโดดลงครับเนาะ กระโดดลงวิ่งขึ้นฝั่งนู้นต่อนะครับเนาะอันนี้ผมพลาดเองนะลืมมองหลังนะครับเนาะอันนี้คือข้อสำคัญเลยนะพยายามมองหลังแล้วก็ให้ hunter เขาวิ่งขึ้นมาในระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยโหนตามแล้วค่อยกระโดดลงนะครับเนาะไม่อย่างจะเป็นตามที่คลิปนะครับเนาะ อันนี้ก็เซตก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเนาะก็คือ mechanic ต้องเป็นคนจู๊แข็งนะครับเนาะในระดับหนึ่งเลยแหละแล้วก็ตาบอดโปสแมนแล้วก็ ตัวที่4เนี่ยเป็นนักโทษก็ได้นะครับหรือว่านักเต้นหญิงก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ แต่ว่าทางที่ดีเป็นตัวถอดสีจะดีที่สุดนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ระดับที่3นะครับเนาะ ไปกันเลยครับ let's go โอเคครับนี่ก็จะเป็นด่านที่3นะครับระดับที่3นะครับเนาะเอาจริงๆมันต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนเนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็มาเป็น gameplay สนุกๆแล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับเนาะอันดับแรกก็จริงๆแล้วตามหลักที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะก็คือ แม็กพยายามอย่าวางหุ่นนะครับเนาะเพราะบอทมันรู้ว่าเราจะวางหุ่นไว้ที่ไหน และมันจะมาตีหุ่นตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับเนาะ จังหวะนี้อันนี้คือคลิปหลังอัด ก่อนหน้านะครับเนาะแต่ว่ามาพากพร้อมกันนะครับเนาะ ก็อาจจะเล่นผิดพลาดนิดหน่อยนะครับไม่นิดนะ อันนี้เป็นระดับที่3นะครับเนาะ ก็เซตก็ไม่ค่อยจะฟิกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางที่ดีก็จะเอามาเป็นตัวถอด3จะดีที่สุดนะครับเนาะ จริงๆแล้วสถานการณ์นี้ควรปั่นแยกนะครับเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเนาะ จริงๆแล้วตานี้โชคดีตรงที่ hunter เขาไปไล่น้ำหอมนะครับเนาะ อันนี้คือโชคดีหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นระดับที่3นะครับมันจะยังไม่มีระเบิดนะครับเนาะคือโหมดที่ระดับที่1ก็คือสามารถเล่นกับ bot ได้ hunter จะไม่เก่งอะไรเลยระดับที่2 hunter จะเริ่มเก่งขึ้นมานะครับเนาะแต่ก็ยังคงพับไม้อัดหน้าได้สบายไม่เป็นปัญหานะครับเนาะอาจจะต้องรอให้มันเดินเข้ามาใกล้ไม้นิดนึงแล้วค่อยพับเนาะระดับที่3ก็ยังสามารถใช้ trick ที่2ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ระดับที่3เราจะต้องระวังเรื่องการตีดักไม้นะครับเนาะถ้าเรายืนหลังไม้เกินไปมันจะทำการตีดักที2ทีนะครับเนาะแล้วมันค่อยเดินเข้าไม้มานะ ซึ่งระดับที่2จะเริ่มมีหมอกนะครับแต่ความเข้มข้นจะไม่เท่าไหร่ระดับที่3ก็จะเหมือนระดับที่2แต่ว่าหมอกจะเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งระดับที่2มันจะมีเครื่องที่มันยังไงติดอยู่ในหมอกครับ อยู่รู้สึกว่า3เครื่องส่วนระดับที่2รู้สึกว่า2นะครับถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ระดับที่4ซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้ามันจะมีระเบิดลงนั่นเองนะครับเนาะซึ่งปัจจุบันนะครับที่ดูมาความเข้มข้นของสารพิษจะอยู่ที่ประมาณ 100% นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะโอเคฮะจังหวะนี้เพื่อนเราล้มแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะก็ตอนนี้จะเสียเปรียบตรงที่ เครื่องมัน คือหุ่นเราโดนรีดไปเยอะนะครับเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเนาะก็เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเองนะครับเนาะ คือทางที่ดีนะครับตัวที่เป็นตัวที่โดนไล่แน่ๆเลยคือ mechanic กับตาบอดนี่ให้เอา39ไปนะฮะอันนี้ตอนอัดผมกระตุกมากเลยนะครับเนาะ คือกระตุกแบบกระตุกจัดๆจะเอาหุ่นไปเก็บเครื่องให้นะครับเนาะผมคำนวณระยะเวลาพลาดเองนะครับอันนี้ ก็เลยจะกดกลับครับแต่ว่ามันกระตุกมากเลยครับเนาะจังหวะนี้ ผมอัดคลิปด้วยเลยนะครับเนาะพอจะวิ่งเข้าไปมันกระตุกแบบสุดๆเลยครับเนาะ ก็เลยเข้าช้าไปนิดนึงนะครับเนาะเลยทำให้เพื่อนเราเลยเฟสนะครับผมก็เลยพยายามจะบล็อกใต้แทนนะครับเนาะซึ่งบอทก็จะตีนะครับระดับที่2กับระดับที่3นะครับเนาะถ้าเราไปบล็อกเพื่อนมันจะตีเราอัตโนมัติเลยนะครับเนาะ ก็สามารถใช้ทริคนี้ได้นะครับในกรณีที่เราต้องการเทรดตัวนะครับเนาะ ก็แม็กจะเป็นตัวที่ work สุดเพราะว่าพอเราไปล้มแทนเพื่อนเราก็ยังสามารถเอาหุ่นถอดได้นะครับเนาะ แล้วก็สาเหตุที่เราต้องเอาบุรุษไปรษณีย์มานะครับเนาะ หมายถึงระดับที่4นะเพราะว่าบุรุษไปรษณีย์มีตัวอันนั้นนะครับเนาะมีตัวที่ถอดไวอยู่แล้วก็สามารถส่งของมาซับเพื่อนได้เช่นส่งวิ่งไวให้คนจุกนะครับเนาะ อันนี้ผมพยายามเอาหุ่นมา stand นะครับเนาะก็ระดับที่2อันนี้พูดก่อนนะครับระดับที่2กับระดับที่3ถ้าเราไม่ได้เข้าใกล้เก้าอี้มาก hunter จะไม่ไปไหนเลยนะครับเนาะมันจะมีระยะหนึ่งครับเห็นไหมผมเข้าใกล้ระยะของมันมันก็จะวิ่งมาไล่นะครับเนาะแต่พอเราวิ่งออกก็จะกลับมาเฝ้าหน้าเก้าอี้เหมือนเดิมนะครับในระดับที่2กับระดับที่3นะครับเนาะมันจะยืนจูบเก้าอี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครเล่นระดับที่2กับ3นะครับขายได้ก็ขายนะครับเนาะเอานั่งนานมาจะดีมากเลยนะครับเนาะ เห็นไหมครับมันจะตีเร่งเฟสทันทีนะครับโดยไม่สนว่า เพื่อนเรา เพื่อเราจะวิ่งมายังไงนะครับเนาะอันนี้มันจุดเครื่องนะครับเนาะ เลยได้มีโอกาสวิ่งกันหน่อยนะครับเนาะเขาทำการช็อตให้ผมเนาะ โอเคความกระตุกระดับ400ล้านเท่านะครับเนาะ เห็นไหมครับเนาะบอทมันอาจจะแบบไม่ได้มันยังตีดักได้นะครับเนาะระดับที่3เนาะแต่ถ้าระดับที่2มันจะเดินเข้ามาอัดเราเลยนะครับเนาะ โอเคครับเนาะดูเหมือนว่าคุณจะ setting ประตูไม่ทันนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดจะล้มก็ควรมาล้มให้ไกลๆนะครับเนาะบอทระดับที่3มันจะพยายามจับให้ไกลประตูเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในกรณีที่จุดเครื่องแล้วมันจะจับให้ไกลจากประตูกรณีที่ยังไม่จุดมันจะจับไปโซนเครื่องนั่นเองนะครับหรือจับไปในเครื่องที่มีคนถอดรหัสอยู่นะครับเนาะถ้าเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในระยะของมันบอทระดับ2กับ3มันจะยืนจูบเก้าอี้เลยแต่พอมีคนเข้ามาปั๊บมันจะวิ่งไปตีเร่งเฟสทันทีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นขายได้ก็ขายหรือถ้าต้องการยื้อก็ควรรอข้างนอกก่อนแล้วก็ประมาณสัก ผ่านไปสัก15วินะครับเนาะก็ค่อยวิ่งเข้ามาแล้วบอทจะทำการตีเร่งเฟสอัตโนมัตินะครับเนาะ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับเนาะและเมื่อเรา เล่นระดับที่ ไม่ใช่เลย เราต้องเล่นตามลำดับนะครับระดับที่1เสร็จระดับที่2ต่อระดับที่3แล้วก็4นะครับเนาะซึ่งช่วงนี้ผมคิดว่าลำดับที่4น่าจะเล่นง่ายแล้วนะครับเพราะเขามีการลดระดับความเข้มข้นของหมอกพิษนะครับเนาะก็คือการเพิ่มเกรดหมอกลดลง โอเคครับเนาะก็ขอมาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเนาะก็ด่านป่าวงกตนะครับเนาะอันนี้จะมาโชว์นะครับที่ชนะไปในด่านที่4นะครับเนาะอันนี้ระดับที่4นะครับเนาะก็ผมจุกไปทั้งหมดประมาณ จริงๆแล้วมันจุกนานกว่านี้นะครับเนาะแต่ว่า บางทีเราอยู่นอกระยะมันก็เลยจะไม่ขึ้นให้นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับมันบั๊กเนาะโอเคครับเนาะ ผมจุกไปประมาณ100วิแต่จริงๆน่าจะประมาณ130วิได้นะครับเนาะก็ เซตที่ผมเล่นก็จะเป็นตามที่เห็นเลยนะครับเนาะมีโปสแมนตาบอดนะครับแล้วก็แม็กนะครับส่วนตัวที่3ส่วนตัวที่4นะครับจะเป็นนักโทษก็ได้นะครับเนาะหรือจะเป็นนักเต้นก็ดีนะครับเนาะโอเคครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ตัวบุคคลเลยนะครับเนาะโอเคเกมที่ใช้ใน เกมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3นาที46วินาทีนะครับเนาะก็ถ้าเกิด คือจริงๆอันนี้ตานี้ก็เล่นช้าไปนิดนึงนะครับเนาะจริงๆเครื่องอาจจะไวกว่านี้นะครับแต่ว่าพลาดไปหน่อยนึงก็คือเพื่อนเราโดนโซนนิดหน่อยนะครับเนาะมันก็เลยเครื่องช้านิดนึงเนาะจริงๆแล้วเครื่องน่าจะเสร็จประมาณ3นาทีแล้วแหละ คือจริงๆอ่ะเครื่องรู้สึกว่าจะเสร็จตั้งแต่3นาทีแล้วนะครับเนาะโอเคเนาะ ก็อันนี้ก็มาเป็นแค่แนวทางการเลือกตัวละครเพื่อเพิ่มโอกาสการชนะนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูระดับที่3นะครับเนาะ เดี๋ยวต้องหาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคดูเหมือนว่ามันจะหายไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรครับเนาะก็อย่างน้อยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าการเลือก ระดับการเลือกตัวละครสำหรับ ระดับที่4นะครับเนาะก็จะเลือกตามที่เห็นเลยนะครับเนาะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเนาะแต่เมนหลักที่ต้องมีเลยคือ1 โปสแมน2ก็จะเป็นตาบอด3ก็จะเป็นแม็กเนาะส่วนตัวสุดท้ายก็นักโทษหรือนักเต้นก็ได้แล้วแต่คุณนะครับเนาะ ก็ นัก ตาบอดก็คือเคาะไม้แล้วก็แม็กก็ให้วิ่งไปหาเลยหรือว่าวิ่งพยายามล่อนะครับเนาะส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช่แม็กพยายามอย่าให้ฮันเจอนะครับเนาะพยายามวิ่งหนีก่อนช่วงต้นแล้วก็หลังจากนั้นพอเข้าเครื่องปั๊บ ก็ให้ถอดรหัสเต็มกำลังเลยนะครับเนาะแล้วก็ นัก บุรุษไปรษณีย์ถ้ามีถอดรหัสก็ให้ส่งถอดรหัสนะครับเนาะถ้าไม่มีถอดรหัสให้ ส่งอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเช็คการจุนะครับเนาะ หรือถ้าเกิดมีหลุมก็ส่งให้แม็กก็จะดีมากเลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ครับเนาะ ก็จะมีระดับ ที่2ก็จะเป็นเจ็บปวดคุ้มข้างแล้วก็มายาตอนนี้มันรับระดับลงแล้วนะครับเนาะก็คือตอนนี้ความเข้มข้นเหมาะแค่ประมาณ100นะครับเนาะอันนี้อันดับของเรานะครับเนาะผมติดอันดับ32ของเพื่อนทั้งหมดนะครับเนาะ ก็ออก3นะครับเนาะ อันดับ1ของเซิร์ฟก็ตกไปให้แก่ทีมนี้นะครับเนาะความเข้มข้นของหมอกอยู่ที่ 300% เลยนะครับเนาะออกเวลาที่ออกคือ4นาที8วิ จำนวนผู้รอดชีวิตที่ออกนะครับเนาะก็3ผู้รอดชีวิตนะครับแต่ทีมนี้เนี่ยครับน่าสนใจมากเลยนะครับเนาะทีมนี้4นาที44วิก็จริงแต่ออก4นะครับเนาะแล้วก็ความเข้มข้นหมอกก็300เหมือนกันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ การเล่นนะครับเนาะระดับที่1นะครับสามารถเล่นกับบอทได้ระดับ2 3 4ต้องหาเพื่อนมาเล่นนะครับเนาะไม่อย่างนั้นคนจะไม่สามารถเล่นได้นะครับและคุณสามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้นะครับเนาะซึ่งถ้าคุณเล่นโหมดนี้ครบ5ตานะครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์อะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับเหรียญตานี่มานะครับชิ้นส่วน S ซึ่ง ชิ้นส่วน S 4อันคุณจะสามารถแลก3อันจะสามารถแลกอันนี้ได้นะครับเนาะนี่ฮะ skin บัตรปลดล็อกบัตร skin S นะครับเนาะเป็นเครื่องแต่งกายของอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เท่าที่ได้ฟังมาเขามีการบอกแล้วนะครับว่า มันจะมาในรูปแบบของ skin ทองของหมออีกานั่นเองนะครับเนาะ ก็เป็นการชี้แจงอย่างละเอียดอีกรอบและถ้าเกิดคุณปลดล็อกด่านมายานะครับก็คือชนะได้นะครับเนาะอ้อเพิ่มเติมนะครับเนาะด่านมายาต้องออก3เป็นต้นไปนะครับส่วนคุ้มข้างเจ็บปวดดิ้นรนออก2ได้นะครับเนาะก็ถือว่าชนะแล้วนะครับ โอเคครับเนาะ ก็ถ้าเกิดคุณชนะแมตช์นี้นะครับเนาะ คุณก็จะได้ถ้าเกิดคุณชนะระดับมายานะครับ คุณจะได้ตราประดับมาเนาะเป็นตราประดับที่เขียนว่าสุดทางฝันร้ายนั่นเองนะครับเนาะก็ อย่าลืมไปทำได้นะครับ แท็กนี้น่าจะเป็นแท็กจำกัดนะครับเนาะเอาไว้สะสมได้นะครับนะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะเด้อ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับไปละครับบ๊ายบายและที่สวัสดีครับ